เรื่องเล่าผี ตอน ยายปอบปริศนา สวัสดีครับพี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่านผมชื่อสายธาร และเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังกันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนปีพุทธศักราช 2548 ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กครับและผมมักจะได้เห็นเหตุการณ์ที่พ่อแม่ทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง และมันมีอยู่ครั้งหนึ่งคืนนั้นแม่ผมจะนอนดึกกว่าปกติเพราะท่านจะรอดูรายการทีวีที่ชื่นชอบซึ่งปกติแล้วผมก็จะรอดูกับแม่ด้วย แต่ว่าคืนนั้นผมง่วงเอามากๆผมก็เลยขอแม่เข้าไปนอนก่อน เช้าวันต่อมาแม่ก็ได้เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อคืนตอนที่แม่กำลังนั่งดูทีวีอยู่นั้นจู่ๆมันก็มีเสียงควายกินหญ้าดังขึ้นมาทางสวนหลังบ้าน ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นแม่ผมได้ปลูกผักหลายอย่างเอาไว้ ตอนนั้นแม่ก็กลัวว่าควายจะเข้ามากินผักในสวนอีกเพราะเหตุการณ์ทำนองนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง คือแถวหมู่บ้านผมเวลาที่ชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวนวดข้าวกันเสร็จหมดแล้วชาวบ้านก็จะปล่อยควายให้ไปหากินหญ้าตามทุ่งนา แต่มันก็มีควายบางตัวที่แอบเข้ามากินผักในสวนของแม่เพราะบ้านผมตอนนั้นจะอยู่ติดกับทุ่งนาครับ คืนนั้นแม่ผมก็คิดว่าควายมันคงจะเข้ามากินผักอีกแล้ว ในขณะที่แม่ผมกำลังจะออกไปไล่ควาย จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนพูดขึ้นมาว่า
จะออลอจี
ซึ่งเป็นภาษาส่วยที่แปลว่าอย่าออกไป แม่ผมที่เป็นคนส่วยหรือกุยเลยเข้าใจกับประโยคที่ได้ยินคนพูดเมื่อกี้ แต่นี่มันก็ดึกมากแล้ว แล้วใครกันล่ะใครกันที่ส่งเสียงเตือนขึ้นมาเมื่อกี้ แม่ผมเลยหันมองไปรอบๆตัวแต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีใครเลยสักคน แม่ก็เลยปิดทีวีแล้วเข้าห้องไปนอนแต่ใจก็ยังสงสัยว่ามันเป็นเสียงของใครที่พูดขึ้นมาเมื่อกี้ แม่เลยไปแอบส่องดูตรงประตูหลังบ้านแถวบริเวณที่ได้ยินเสียงคนพูดขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วแม่ก็ต้องตกใจเพราะสิ่งที่เห็นนั้นมันเป็นควายตัวใหญ่ที่กำลังและเล็มหญ้าอยู่หลังบ้าน ซึ่งควายตัวนั้นมันคือควายธนูนั่นเอง พอแม่ผมเห็นอย่างนั้นท่านก็เลยกลับเข้าห้องไปนอนด้วยใจที่สั่นระทึก แล้วอีกหลายวันต่อมาในช่วงตอนค่ำของวันหนึ่งพ่อแม่ผมก็เกิดทะเลาะกันขึ้นมาอีก วันนั้นพ่อได้ทำร้ายร่างกายแม่แต่มันเป็นอุบัติเหตุตอนที่พ่อผมจับแขนแม่กระชากแล้วพลาดไปโดนเข้ากับขอบวงกบของประตูหน้าบ้าน แม่ผมถึงกับหัวแตกจนเลือดอาบไปทั้งหน้า ผมกับพ่อเลยต้องรีบพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆซึ่งเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเบื่อระอากับบ้านผมที่พ่อแม่มักจะทะเลาะกันให้เห็นอยู่เป็นประจำ หลังจากที่พ่อแม่ทะเลาะกันในวันนั้นแม่ผมก็ฟกช้ำไปทั่วร่างกาย ชาวบ้านหลายคนที่ได้เห็นใบหน้าแม่มีแต่รอยฟกช้ำพวกเขาก็แวะเข้ามาถามว่าเป็นอะไรเหรอ แม่ผมก็บอกไปว่าโดนพ่อผมตี แล้วในคืนนั้นแม่ผมก็ได้แยกไปนอนที่กลางโถงบ้าน คือแถวบ้านผมถ้ามีใครที่เขาท้องเพิ่งคลอดหรือได้รับบาดเจ็บตามร่างกายเขาจะนอนอยู่ไฟกันครับ โดยการอยู่ไฟนั้นก็คือว่า เขาจะก่อไฟใส่เตาแล้วเอาเตามาวางไว้ที่ใต้เตียงครับ พอตกตอนดึกมันก็ได้เกิดเรื่องที่น่าประหลาดขึ้นมา แม่ผมบอกว่าคืนนั้นมันเป็นคืนที่เงียบสนิท พอเติมถ่านใส่เตาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ก็ปิดไฟแล้วล้มตัวลงนอน พอนอนหลับไปได้สักพักแม่ก็ต้องตกใจตื่นขึ้นมา เพราะจู่ๆมันก็มีคนแก่คนหนึ่งเขาได้มานั่งคร่อมอยู่บนตัวของแม่ พอเพ่งสายตามองดูให้ชัดๆแม่ก็จำได้ว่ามันคือหญิงแก่คนหนึ่งที่เขาแวะมาคุยกับแม่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง หญิงแก่คนนั้นได้อ้าปากแลบลิ้นออกมายาวมาก จากนั้นก็เอาลิ้นมารัดคอแม่จนแทบจะหายใจไม่ออก ในณขณะนั้นแม่ผมแกตกใจจนแทบช็อก แกเลยพยายามตั้งสติแล้วรีบลุกขึ้นไปเปิดไฟ แต่พอกดเปิดที่สวิตช์ไฟมันกลับไม่ติด แล้วพอแม่หันกลับไปดูที่เตียงก็เห็นว่าร่างของตัวเองกำลังนอนอยู่บนนั้นแล้วมีหญิงแก่คนดังกล่าวกำลังนั่งคร่อมร่างของแม่ผมอยู่ เมื่อเห็นอย่างนั้นแม่ผมเลยยกมือขึ้นไหว้แล้วร้องไห้วิงวอนขอชีวิตมันไปว่า อย่าทำหนูเลยลูกหนูยังเล็กถ้าหนูเป็นอะไรไปเดี๋ยวจะไม่มีใครดูแลลูกปล่อยหนูไปเถอะ แล้วยายแก่คนนั้นก็บอกแม่ว่า งั้นมึงอย่าได้ปริปากไปบอกใครล่ะว่ากูเป็นปอบ ถ้ามึงพูดชื่อกูให้ใครฟังมึงตาย แม่ผมเลยรับปากกับมันไปทั้งน้ำตาว่า จ้าจ้าได้จ้ะยายหนูจะไม่บอกใครเลย แล้วยายปอบมันก็บอกให้แม่ผมกลับมานั่งลงในร่างของตัวเอง จากนั้นยายปอบมันก็มุดออกไปตามรอยแตกของไม้ที่ฝาบ้าน แม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมันจะผ่านมานานหลายปีแล้ว แต่สิ่งที่มันยังค้างคาใจของผมมาตลอดก็คือว่า หญิงแก่ปริศนาคนนั้นคือใคร เพราะแม่ผมไม่สามารถที่จะบอกชื่อของแกให้กับใครได้อยู่แล้ว แม่บอกได้เพียงแค่ว่าตอนนี้ยายแก่คนนั้นเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เรื่องนี้ผมถามแม่กี่รอบต่อกี่รอบแม่ผมก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แม่ยังจำหน้าของมันได้อย่างชัดเจนมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆจากคุณสายธารด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับเรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ